แต่ค่อยขึ้นบ่ได้มันสูงโพด
สูงมาแล้ว แน่เบิ่งหมวกโตหัว
เห็นในชิโนหัน
พาสาวนางไปนำบ่
ตะกงมะพร้าวคอหักบ่
อู้
อุ้ย
คุณเลิก
ไก่
สาวนางมาแต่ไปน้ำเกิบกินนี่เกิบเฮียแต่ว่านนี่
ไปนำเกิบ
แม่น
มื้อแต่งัวบ่กิน
กินยัง
ไปเฮียอยู่ใช้เกิบนะ
กินเกิบ
ให้ได้งวงกินก่อน
ไปเฮียอยู่กกมังย่าง
เนาะมันว่าบางอย่าง
โอ้ยบ่แม่นไปผากไว้ในกกยางก็ไม่ใช่
แม่นลืมอยู่ กกมังย่าง อีนางน้อยเนี่ยลืมมันขี้กอบมันแล้วก็มันก็ไปเอามันเองมา
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้ก็มาหาสาวนาง ที่ดังใน TikTok อะไรพี่น้องเนาะที่ว่าสาวนางคนดังคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตเนาะพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ อย่างไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องบ่เลยซาเสียเวลา
นี่แหละ
อีหยังไง
แม่ยังก็มีแต่กิน
ไปติดวานนี่บ่น่ะ
แม่นเมื่อวานนี้
เออจะจันเราก็ติดเรา
ได้เท่านั้นเลย
ได้หลายเติบได้กินแต่เมื่อวานนี้เลยมื้อเช้านี่
เอง แม่งั้นเรา
เออกินแต่วานนี่ยังบ่เบิด
ก็กิน กินหลายเติบเลยได้
กินหลายเติบไป
คือกินหลายแท้
ได้ฮะ
บ่มีนักคนจะไปกระติกเราก็ติดเราเอง
ได้ 30 นี่แหละประมาณนี้เมื่อวานนี้ได้ 30
แล้ว30ยังอ่ะ
30 โต
แม่จันได้
30โตบ่
30แม่น30โต
มานบ่สำนะมานเติบบ่สำนะ
เอาเยอะเอาเยอะเวลาก็รีบ
เธอเอาไปไหนเย็บรีโมทหน้าอะไรเถอะ
เจ้ากินกับประชา
รีโมทกลางอะไรเถอะนั่นก็เอาไปไหน เยอะ
กินไหม ไอ้จอยคือบ่กิน
เอาเลยเอาเลย เส้นแซ่บเส้นแซ่บเอาเลยเอาเลย
น่าเป็นหวยเลยเนี่ยตา
มากินมาเลย
หืม
กินมาแล้ว
เพราะว่าออนไลน์ถ่ายเอ็ด
กินแล้ว
มันจะว่า
เดี๋ยวไปกินอยู่บนอีกมีปัน
กินอยู่บนใช้อีก
บนของ มัน
บ้านหนอมสิพาเจ้าไปขึ้นมะพร้าว
จะกินน้ำมะพร้าว
คอยว่าบ่าวจ้อยสิมาตำลังสิให้เราขึ้นมะพร้าวให้กินเพิ่นว่ากินน้ำกัน
อยากกินข้าว
แล้วเกาหัว
ยอมเลย ขึ้นบ่ได้
ยอมหยังน่ะ
ขึ้นบ่เป็นขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ไหน เห็นเจ้าขึ้นอยู่
ขึ้นใช้ผมเคยขึ้นต้นไม้จักเทื่อ
ว้าว ตาเป็นบ่เคยเขิน
ค่อยเคยขึ้นแต่ค่อยขึ้นบ่ได้มันสูงโพด
สูงมาแล้ว แน่เบิ่งหมวกโตหัว
เห็นในชิโนหัน
พาสาวนางไปนำบ่
ตะกงมะพร้าวคอหักบ่
อู้
อุ้ย
คุณเลิก
ไก่
สาวนางมาแต่ไปน้ำเกิบกินนี่เกิบเฮียแต่ว่านนี่
ไปน้ำเกิบ
แม่น
บุตรงัวบ่กิน
กินยัง
ไปเฮียอยู่ใช้เกิบนะ
กินเกิบ
ให้ได้งวงกินก่อน
ไปเฮียอยู่กกมังยาง
เนาะไม่ว่าบางอย่าง
โอ้ยบ่แม่นไปผากไว้ในกกยางก็ไม่ใช่
แม่นลืมอยู่ กกมังยาง
อืม
อีนางน้อยเนี่ยลืมมันขี้กอบมันแล้วก็มันก็ไปเอามันเอง มาหอดแล้วมันไปเห็นแล้ว
เอายางมันเฮ็ดตังติดจักจั่นนี่ได้จังเนาะ
ได้
โอ้พี่น้องไปเลขไก่แท้มึงนี่ฮะ
ไก่ลานเลย
เต้เต่าบ้าไล่ให้มันเอง
เลขไก่จะแท้มึงนี่นะ เห็ดแล้วบัดนี้
ตีได้นั่น
ไก่ดุขนาด
สองพัก
อืม
ไทย
ก็ โคตรเชิญตวนกลับ
ถือเลขแม่เบื่อ
โอ
แม่น
2,000 ได้ต่อได้อยู่พี่
้ เชนชี
1,000ต่อ70บ่ บ้านเฮา1,000ต่อ90
อยู่พลหันอยู่ตลาดเก้าเจ็ดอันหนึ่งหัน2,000หันเชนชีเขาให้
อยู่บ้านเฮานะมันบ่มีแล้ว
เพื่อจะถือนี่ เบิดเงินละเติบ
แม่น
อืม
เพื่อถือบ่ง่ายเลย
แม่นแม่น
เคยถือบ่ชาวนางเจ้าเคยซื้อบ่
บ่เคย
เราเฮากินคักแท้
บ่เคยเล่นเลข
ข่อยก็บ่เคยซื้อคือกัน
บ่เคยเล่นเลข
ว่าบ่เคยซื้อก็เคยซื้อ2เทื่อปีนี้
ถึงหมดช้องดิ
ถึงแม่กินไป2เทื่อ ก็โพด
เฮาก็ซื้อแต่แม่แดก
ไทยนั่นนึงเธออื่นเหรอ
หืม
ไทยไหม กันยังเจ็บครับ บ่ให้มันกินเล่นกัน
มีผู้ช่างบ่จังพูดนะ
แม่น
ถ้ารอผู้ช่างมันบ่ได้นี่
แม่น
คนติชิโน่ชาแดงหันไหน
มื้ออื่นพุ่นเขาสั่งมื้ออื่นวันพุธ
จังมือเพิ่นสั่งเทื่อนึง
มือวันเทศมือวันพุธเขาเอาวัน
มื้ออาทิตย์มื้อวันพุธเขา
อืมเขาจะไปขายผังนั้น
มือวันอาทิตย์มือวัน
มื้ออื่นวันเสาร์
เออเขาไปขายหันนะหัน
มืออื่น
มื้ออื่นวันพุธ
ตลาด
คันขุดโฮมไว้คือ ขุดมื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยขุดอีกไปหลายๆเนาะ
แดด
แดดสิไหวอยู่บ่
เปิดไม้ก็เปิดไม้ดอกเปิดไทยไม้นะ
ไปแต่เช้าเขาไปแต่เช้าแต่6 โมง
แต่6 โมงอะไรจังโมงมาวันนี้
ที่ตลาดโนละหนาว
8 โมง9 โมงมา
แม่น
มันแดดเริ่มมา
แม่น
ไปตั้งแต่ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้านะนี่มันบ่
แม่น
มากินข้าวเช้า
ตลาดบอก
ตอน
บัดมาบ่จังกิน
10 โมง
มากินบัดเดียวโลด
แม่น
ไปขุดลัดเช้าลัดแรงนะเนาะ
อืม
ตอนแรงบ่ได้ไปบ่
บ่ ได้ไปมันแดด
ตอนแรงประมาณ5 โมง4 โมงอย่าง4 โมงครึ่ง5 โมงแรงนี่มันเริ่มแดดเริ่มตะเวนมัน หยับลงแล้ว
หยับลงแล้ว
ใครกลัวไปจัก
เขาสิมาซื้อแล้ว เขาสิมาซื้อแล้วเนาะ
เอาคือว่ามื้อนี้เฮานี่ เพิ่นบ่ได้สั่งมื้ออื่นเนาะคือว่าเพิ่นสั่งมื้ออื่นจังซี่เฮาขุดมื้อนี้
มือมัน
ไว้จังซี่นะ
เจ็ดก็
เฮาว่าก็ยังใครกว่าใดเฮาว่าใครกว่าจะไปขุดมื้ออื่นโลดมันได้น้อยเนาะบ่เนาะ
แม่น
ใบนั้นมันตาย
มันก็บ่ตายเนาะฐานะ
บ่มันตายได้หาเมียนเทิงแล้วมันแดด
ห่าน อืม
งามนี่มันตาย
ยามนี้มันสิตาย
มันตายไวบ่
แม่นตายไว้แต่ หาเมียนเครื่องคูณได้ยี่บ่มันสาวโต
เขาขายอยู่พุ่นหันโลละร้อยเขา
อืม
โอ
อ่ะ
้
เอาขายหมดหันโลนึง400เขาชื่ออยู่พี่หันโลละเช้า
อืม
มันตายไว้เนาะ
แม่น
จึงบ่ได้ไปขุดมาไว้นะบ่ได้ขุด
มันบ่คือ
แม่น
มาสะสม
ยามนั้นได
มันฮ้อนมันแดดแล้วมันฮ้อนนำสินะคะมันอยู่บ่ได้ครับ
มันหลายตัวมันอึดอัดเนาะบ่อะไรก็เอามาโฮมไว้วางเดียวนี่
เพื่อมันจะได้ฮอดเป็น
โดย
โอ้ยบ่ไหว
ยากเนาะ
จะได้เป็นเหล่า
โดย
โอ้ได้สายของแท้ แบ่งกันนะ
อึดนะเขาขาย50นี่
มื้อนี้เห็นผู้สาวก้อนอยู่ ผู้แหละมื้อนี้ใกล้เซนูผู้
ไม่ใช่
เห็นป่ะ
คาสิโน
เห็นเพิ่นขี่รถลงมาพี่นึกว่าเพิ่นมาหาสาวนางบ่วะเพิ่นบ่ได้โทรมาดินบ่
บ่
มันไปเอาเสาสั่งเสาเสาตั้ง สั่งเสากันละจอดรถนะ
สั่งเสา
เสาวันเฮ็ดวันจอดรถเลย
อืม
เสาปูน
มันจอดรถอยู่ไสนะ
ฮะ
มันจอดรถอยู่ไส
จะรถวิโก้บ่
เราจะซื้อรถได้
จะรถวิโก้เราชื่อรถวิ
ลูกเราจะซื้อให้
อืม
โก้
ในเฮือนแล้วนะลูก
สาวนางสิเอากับเราบ่
ลูกเราว่าสิซื้อให้คือบ่เห็นชื่อจักเทื่อ
เอาบ่กับเรา
เขาว่าอยู่หาคือบ่เห็นจะเราชื่อว่ะ
บ่เอากับไผอีก
บ่ได้เอาผู้ใดก็บ่ได้เอา
อืม
เพราะว่าฮับบ่ได้
เป็นยังไงหามบ่ได้
มาอายุหลายกว่า
อ๋อยันเขาบ่คุ้มบ่
บ้าอายุหลายกว่าเรื่องนั้นมันบ่ย้าน
อ๋อ
อายุหลายแล้วก็เลย
ลำ
หับบ่ได้ย่านเรายอมมักไทยบ่ขึ้น
แม่นขยันเขาเฮ็ดเวียกบ่ได้
อืม
มาไหนมาเห็นหน้าไดเราว่าบ่แม่นที่ว่าเอามานั่งเบิ่งเราเห็นแล้วบ่เอา
ฉันนั่งก็นั่งดีๆนะก็ถ่าย
ลูกสาวหายสาวนาเนาะ
เอาเริ่มใหม่นะ
สาวไห้สาวนาก็ต้องมาได้เห็นไร่เห็นหน้าเนาะสาวนาง
แม่น
เริ่มใหม่ดีๆไป
เริ่มใหม่
ตอนนี้เอา
ถ่ายเห็นช้าง
นี่แหละโอ้สบายดีไหมตู้
สบายดี
ไผนี่นะลูกจะบ่
หลาน
สบายดีล่ะ
สบายดีไปแล้ว
เราซื่อๆกันครับ
เบิ่งโทรศัพท์เฉย
บ่ได้ไปทางใดบ่แม่ตู้มื้อนี้นะ
มาพักผ่อนเมื่อย
อื
<laughs> เฒ่าแล้วเมื่อย
ม เมื่อยเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน
เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดไปชักแกะงิ้วหันหากันแล้วนี่
อ๋อแค่งี้
วัดชีแล้ว สิเฮ็ดไปช่างมาค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
คันเห็นไปขายกะลูกหลานหาให้เครื่องขายแล้วก็ไป
อ๋อแบบว่าไปหาเองนี่บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
มันบ่พอได้เนาะ
บ่พอได้ขุดไปช่างกับบ่ทัน
อ๋อขุดไปจังก็บ่ทัน
แม่เฒ่าแล้ว <laughs>
แต่เก่านี่ก็เคยไปขุดเองอยู่บ่เมื่อก่อน
ขุดมา ไปแต่เก่าหันไปแล้ว
ส่วนหลายหาหยังไปขายนี่ยังสิได้
มดแดงเขียดกบ ไปช้อนแนวก็ได้คันช้อนใดแม่เจ็บแอวช้อนมาได้ลูก
อ๋อ แบบว่าไปสอนเอาอย่างนี้เอาอย่างใหญ่นี่ไปสอนสองคนได้บ่
ได้
พอได้กินเนาะ
คันเอาเนี่ยเอาพอได้กิน
อ๋อแบบเหนียวนี่บ่
สิเจ้าเอิญไปช้างฉันแนวสิคอยเอิญช่างชอต
คือกันนั่นแหละเหนียว
<laughs>
<laughs> บางอันก็เหนียวแล้วแต่
รู้จักว่าช่างชอตฮะ
เสิร์ช
เออช่างชอต
อันแมงละง่ำ
เออแม่งั้นนั่นแหละ
อ๋อ
เอิ้นตั้ง
แต่มันก็ คล้ายๆกันบางคำมันก็คล้ายกันบางคำมันก็แตกต่างกัน
<laughs>
แต่ว่ามันก็บ่เพี้ยนดอกมันก็พอฮู้จักอยู่
ลูกหวกก็ยังมีได้เดี๋ยวนี้คันไปสอนมื้อนั้นอีนั่นไปสอนแกงกิน
หึ หยังนะ
ลูกหวก
เราห่วงหยัง
ลูกหวกเฮ็ดหน้า
อ๋อ
ก็มันมีน้ำได้น้ำคำเขาช้อนในนาเขาหันได้พอได้กินอยู่
บ่แม่นเรา โอ้ เราหวกก็มี
อืม
เป็นตาแซ่บอยู่เราหวกอยากกินอยู่เนาะมัน
อืม อืม
คือสิแซ่บ
ลูกหวกเฮ็ดแต่แอกลูกหวกเฮ็ดหน้ามี
อย่าบอกเราหวกกันข้างได้ไหมตู้
บ่แม่น บ่ได้เอาตัวนั้นหันคันขากมันบ่ยังมีได้คันขากนี่
<laughs> กินแต่ยันเบื่อตายได้เลย
บ่มี
อ๋อ
มีแต่แนวนั้น
มีแต่ในร้านเนาะบ่มีแบบอันนั้น
บ่มีลูกเอ้ยตัวนั้น
แบบว่าของป่าของหยังนี่ไปหามาเป็นผลหมอกผลไม้นี่ไปหาไปขายบ่ได้บ่แม่ตู้
ได้คือกันมักไม้มักตอกในขายได้คอยถือแมงงอกแมงงำ แมงอันที่จะกินหันก็ได้พอได้อยู่
แมงงวงช้างนะบ่
เออ
แมงช้างน้อยเพ่งช้างอ้อย
แมงจักจี้ก็แม่ถือมักย่างก็แม่ถือ
อืม
ถือครบหมด
คุ้นๆอยู่นะคือเคยเห็นในตลาดเดี๋ยวเจ้าแต่ว่าข้อยก็จำบ่ได้
โอเคคอยไปอยู่เลยตลาดเนี่ยไม่ได้ไปแต่มื้อนี้และมื้อนั้นก็สิมาก็ไปตลาด
เพราะว่าเจ้าขายในตลาดแรงเนี่ยว่า
เออในตลาดแรงเนี่ยก็ไม่ได้
เจ้าขายอยู่ส่วนใดนะ
อยู่น้ำหันนะอยู่ในหานเขาหันแล้วแต่คันคอยเห็นคอยก็จื้อ
อ๋อแต่ก็
เออเดี๋ยวนี้หันตะกี้หันเห็นก็บ่จื้อแต่ชาวพานมื้อนั้นคอยยังจื้อชื่อในชาวพานโดยแม่
อืม
บ่ได้ชื่อชายช้ำ <laughs> คอยหัวกวนแล้ว
อ๋อ
เห็นเปิดแตยอดอยู่ไปในตลาดก็ได้บ่ได้สิบ่ได้วันละชาวพาน
ไปคนเดียวว่าตลาดน่ะ
ไปคนเดียวกับคนเฒ่าผู้หนึ่งจักไผไปนำกัน
เจ้าบ่เป็นคนขับรถ
ไปตลาดฮะ
อืม
โอ้ยขี่รถไถเขาลูกเอ้ยเช้าหาผล
ขี่รถ ขี่รถไถไปแต่ละมื้อน่ะไหน
อือ แต่ละมือหันขี่รถเข้าจ้างอ่ะ
อ้าวคิดว่าขี่รถจักรนี่
คันขี่รถบิโก อีมอนหันกับชามชิพัน
นี่
อันนี้เธอขี่รถไถในเช้าห้าเดี๋ยวนี้เขาเอาขึ้นแล้ว
อื
ก็เขาขายก็เครื่องละหาเครื่องละสิบ
ม มันบ่พ
พอได้ค่ารถพอได้ซื้อกินว่าชิเมื่อหอดเฮือนทันบ่มีลูกเอ้ย
อได้ซื้อกินกับบักพริกแป้งนัวเนาะสำนั้นแล้ว
ไปเออ เออ พอได้ชื่อแนวกินแนวยำชื่อแนวเคี้ยวมาก
คันเฮาบ่หาแบบนั้นก็บ่ได้เนาะแม่เตอ อื
แล้วก็พอ
ม
ไป
โดย
บ่ไปบ่มีเด้ใช่ไหมเอาก็ทุกข์ยาก
แม่นๆ บ่ไปก็จักสิเอามาได้ใช้
บ่มี
พอได้ว่าเสพอันนั้นมันเล็กๆน้อยๆเนาะกำไรน้อยๆก็พอได้ซื้อ
เออพอได้ชื่อ
เกลือแป้งนัวบักพริกแค่นั้นแหละมาสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะ
แนวกินมักแต่งบักทัวไปนะฮันแล้วไปได้โปก
อืม ขายตอนนั้นก็มาแลกเปลี่ยนเอาตัวนี้เนาะ
เงินบ่ฮอดเฮือนจักมือมีแต่ชื่อกินเต็มกระตา
อืม
เต็มกระตาแล้วก็มือเต็มกระตาไผ่เต็มกระตามันบ่ว่าโตบ่ว่าโมชื่อหมด ไปชื่อของกินนะว่าพื้นไปตลาดหันบ่ได้ขายแล้วคือเจ้าหัน
อืม
คนในเมืองหัน
อืม
เขาบ่ชื่อบ่เขาบ่ชื่อบ่แพงอีกแล้วชื่อคนบ้านนอกบ่คือชื่อค่นในเมือง
แม น เฮาไปซื้อน้ำเขามัน
เขาหันมีแต่แนว 10เฮาหันแนว5ก็ขาย
เลย อื
คือแมงก็เล็กหน่อย3 5 4 50ก็คลายลูกเอ้ยไป
พอได้
พอได้คลาย
เติมน้ำมันพอได้จ้างค่ารถเขาเนาะ
เออ
คิดว่าแม่ตู้ไปนี่ขี่รถจักรไปดอกว่าไปมีคนขับไป
โอ้ยเท่านั้นขี่บ่ได้ดอกรถจักรจังไหนเราชวนลม เราก็บ่หันแหงปานใด ก็บ่ได้ขี่
พาชาว
รถจักรก็มี
พาลูกแล้วไป
พาลูกลูกก็บ่โชว์ไปได้บางขนาดมันบ่โชว์ไปได้มันมาบ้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 า
เดินว่าไปส่งแม่แล้วก็เวลาฮอดยามแล้วก็ไปรับแม่
เขาบ่ไปขี่รถจักรอันหนทางนั้นรถหลายเขาบ่ให้มันไป ขี่รถไทยเขาคันรถไทยเขาออกแล้วก็ไป
โอ้รถไถเพื่อสิฮอดจะออกจากโมงแต่ละมื้อไป
ช่ำนี้แหละนี่
สำนี้ออกไปแล้ว
เออ11 โมง12 โมง12 โมงไปฮอดพุ่นก็พุ่นละ
บ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมง
ปล่อยกลัวบ่ายพู้นแล้วประมาณนะ
คันบ่ไหวก็ปานนั้นแหละ
รถจักรมันก็บ่ดนเด้มันก็แป๊บเดียวมันก็สิฮอดไวแน่นอนนึง
เขา เพื่อจะกลับเมื่อเอกะ จนอันนั้นแหละเขามาแล้วชุมอันนั้นค่ะ โอ้ย รถเขาจนเมื่อปะแล้วค่ำแล้วหอดผีลุงเถื่อก็ค่ำมืดลุงเถื่อก็พระราม
เถื่อขับมืดเนาะ
4 โมง 5 โมง
แม่นและรถไถ
ค่ำนะ
แม่นและรถไถคันรถจักรเจ้าก็สิบ่ค้ำประมาณเจ้าขายหมดประมาณ5
มีรถเลย
โมงเจ้าก็มาหรือว่า6 โมงนี่ก็
คันรถจักรคันไว้
ด้ามชั่วโมงเอง
โอ้โห
คันเฮายังเฮาแล่นช้าเด้
ขี่รถจักรแม่ก็ย่านลูกเอ้ย
อย่าตกเนาะอย่าเป็นเวงเป็นวินคือว่านั่นแหละ
เออย่านโต
คันตก
ย่านรถใหญ่รถจักร
<laughs> ตกลงนี่มันแห้งสิ หนักกว่าเก่าติเนาะแม่ตู้
ย่านแล้วขี่รถจักรหักย่าน ย่านรถใหญ่เขาโคมก็ปานนั้นนู้นบ่ไปรถไล่
แม่นแล้วคันเฮาขับรถบ่แข็งมันก็
คันตลาดทางนี้หันตลาดธรรมชาติเนี่ยค่ะเหตุเนี่ยขี่รถจักรได้ มันบ่ไกลบันไดคำเท่านี่บ้านน้องหน่อไม้นี่ไปเลยเลย พอได้ซื้อกิน
ก็พอได้ขายเนาะก็พอได้แก้ไขในครอบครัวเนาะแม่ตู้เนาะ
พอได้ขาย เออพอได้ซื้อมาพริกแป้งนัวอะไรเลย
คัน แม่น คันเฮาบ่หาแบบนั้นก็จักสิหาไปหยังอยู่ก็อยู่ซื่อๆเนาะแม่ตู้เนาะ
อยู่ซื่อๆไผสิยืนเจ้าลูกก็
อยู่กับเมินตาใช่กันจักผู้ใดสิหามาให้
บ่มีผู้ไปไปหา
อยู่จักคนแม่ตู้ในเฮือนนี่ทั้งหมดลูกแม่ตู้นี่
ห้าคน
ยังอยู่นำกันหมดทุกคนบ่
ในแต่ผู้เดียวนะผู้ชายยังชอง
อ๋อ ยังบ่มีครอบครัวบ่
ผู้หญิงก็ชองเออยังบ่มีผู้ชายก็ยังบ่มี อีนี่แฮงบ่มีเลยนี่ลูก
อ๋อ มีแต่ว่าแม่ตู้ในครอบ
คนละแม่นี่
อ๋อ
เห็นมันบ่คือกัน
มีแต่แม่ตู้นี่เนาะหา
ลูกค่อยเองนี่มีแต่ผู้เดียวอันนั้น
สาวนางน่ะบ่
เออผู้ชายหันช่อง ยังชามเดี๋ยวนี้อยู่ไทยผู้นึง
แม่ว่าแม่ตู้นี่หาเลี้ยงทุกคน
ทุกคนบ่มีผู้ที่ไปมีแต่แม่นี่ไป หากระเจ้าห้าของผักกระเจ้าไปขายกระเจ้าบาหานกระเจ้าเป็นคนโง่คืออย่างแข่งก็ได้น่ะ
แบบว่าเพิ่น โอ้แบบว่า แบบว่าเขาหามาให้แต่แม่ตู้ก็ต้องเอาไปขาย
เออ เออ
อันนี้เขาก็สวยทางไปหามา
แน่นั่น
ผู้ได้คนละเล็กคนละน้อยเนาะหลายคนตื่มกัน
แล้วก็ไปขาย คนเหล็กคนละนาย
อื ม
เขาได้เขตกับโฮแมนแล้วก็ไปขาย
น้อยน้อยน้อย
เขาโก้เขาไปช่างขายแง่มันดอกมันแดงแล้วมืออยากไปแล้วเขาหา
เลย
แล้วก็แม่ไปขาย
ไปขายพอได้ชื่อ
แม่นี่แหละชวนเขาได้หันก็ คันบ่ใบก็บ่มีผู้ไว้
ถ้าบ่เห็นแม่ตู้เนี่ยก็จักไผเถอะเนาะ จักสิอยู่จังได
บ่มี
คนก็บ่กล้าไปขาย
บ่กล้าเลยนะให้มันบ่เคยไปทางไหน ให้มันบ่กล้า
บัดเราลิ้นโทรศัพท์เราคือเก่ง
โทรศัพท์แล้วลิ
<laughs> โทรศัพท์เราลิ้นเก่งเนี่ยเวลาไปขายของบ่กล้า
เองพอในอะไรก็ได้หมด แล้วเฮ็ดแยกแยก นี่ลูกเราเนี่ยก็เอาแนว
อืม ได้แน่บ่นาง
เขาถามเอาว่าเห็ดผาบ่อแล้ววะ
อื
นี่ไปจะลานะ
ม
บ่อ่อน
อำเภอดาอำเภอดา
ไปหาเนาะแม่ตู้เพื่อสิได้
เออ
คือว่าแหละ ไปหา
อันนี้ตาเป็ด
อืม
จากมือเลยแม่ตู้อยากสิได้เอาไปขายแต่ละเทื่อ
คันรถเขาออกก็มาเอิ้นก็ไป ออกเมื่อใดก็ไปเมื่อนั้นหาโฮแมน
อ๋อแบบว่าสมมุติว่าเรามีของขายแล้วรถเขาบ่ออกนะเฮ็ดได้บัดนี้
เออ เอาไว้นี่แหละ
อ้าว
ตัวนั้นตายก็กินมันจะกินกระทิม
อืม
ทำตายลายก็ไปเอง
ตอนนั้นมันตายนะกระทิม ถ้าแต่รถหมูเนาะถ้าหมูบ่ปลาไปก็บ่ได้ไป
เออ เรียกไป
มีของปะไว้ก็ปะไว้ซื่อๆ
ว่าไว้เฉยๆแล้วเห็นอีนาง
ที่คันแม่นว่าของแนวเน่าไว้ก็เน่าทิ่มซื่อๆ
เน่าแล้วกันแนวของเน่าเนี่ยไม่ได้คือเขาเอาเพิงเอาอันนั้นกับปะแม่น
อื ม
ไข่มันก็ต้มแม่น
เนาะน้ำมันได้จ้ะ
น้ำมันใช้แก้ว
ขายแพงบ่น้ำมัน
เออเดี๋ยวนี้แสนหาได้ลูกโตใหญ่ฮอลเล็ตค่ะ
เพิ่งลูกน้ำมันหั่นใด
แสนหา
มีบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีเขาว่าเอาบ่ได้คันเมียนกะ
เอาเลย
เขาเอา
ฉันแล้วเขามาขาย
เมื่อนั้นหันเขาเอาหันได้เปียงหนึ่งเขาขายแผ่นหนึ่ง50,000
อื
เป็นราคาได้ตัวนั้นทำมันบ่มีจ้ะ
ม มันหายากเนาะแม่ตู้เนาะ
หายากตัวนั้น
ไผก็หาบ่แม่นแต่ว่าแต่เฮาผู้เดียวเนาะแม่ตู้เนาะ เพื่อไผก็อยากได้
หาหมดคนอยู่ในดงแซว
ให้ กลางเว้นก็
ขันกวดหน่อยเป๊ปซี่หันกะ60,000
อ๋อ
กวดมันลายเลยฮอนเล็ดหันกะ150,000พุ่นได้
อืมถ้าลิตรหนึ่ง150,000ถ้าตัวน้อยมันก็สิลดลงเนาะ
เออ60,000
แม่ตู้ว่าตัวใดมันคุ้มกว่ากันนะขวดน้อยกับขวดใหญ่นี่
ฮะ
ตัวใดมันคุ้มกว่ากันคิดว่า
ยัง
เอาขายน้ำผึ้งกันแล้ว
เออก็ต้นนั้นแล้วคมคันมันมี
<laughs>
ต้นน้ำผึ้งหันแล้วเลย
เออ
ซอกวดน่ะก็300,000เลยเด้
อืมอืมอืม
แต่ไข่มันนี่ก็ยังได้เป็น200,000คันมันใหญ่
มันหายากใช่เนาะ
เทื่อละแสนเออ200,000
ทางประตูไปใช้แล้วหมู่นี่นะ
เพิ่นไปบุญมันคำแคน
อ๋อ เจ้าบ่ได้ไปนำเขาบ่
บ่
เคยไปอยู่บ่
เฮาบ่ได้เชียงตูเขาหันมันเจ็บตำเอิก
ยามเราไปพรแยะพรแยะหนู
บ่เคยผ่านได้ลูก แต่เฮาเกิดยังบ่เคยผ่านแต่เป็นผู้ชาวก็บ่ได้ผ่าน
เมื่อเพื่อนก็แป๊บนึง
เป็นหยังยังบ่พร
เมื่อทางใด บ่ผ่านเฮาบ่ผ่านไปทางใดเฮาก็บ่ผ่าน
อืม
ใจบ่เอาให้ มันบ่ม่วนในจิตในใจบ่ผ่าน
มันบ่ม่วนในจิตในใจดิ
เออ เฮาบ่ผ่านไปทางใด
แบบเฮาบ่มีมันความสุขบ่หลายอ๋อมันเฮาบ่ค่อยมีความสุขปานใดเนาะ
มันบ่สมบูรณ์ มันบ่สมบูรณ์ มันบ่มีความสุข
แบบว่าเฮาก็คิดหลายอย่าง
มันบ่คิดซ้ำอีก
อ๋อ
ก็ตัวนั้นหันไปทางใดก็เบิ่งหมู่ซื่อๆกันแนวมนต์ก็หัวเอาซื่อๆว่าเฮาสิย่อมือย่อตีนบ่ได้ เฮาบ่ปวดซ้ำอีกหมู่แนวนึงโตแนวนึงโอ้ยย้าน
อ๋อ มันบ่คือเขาเนาะ
ไปแต่เขาไปเที่ยวนี่เขายังบ่ไปนำเขา
เที่ยวไสแม่ตู้
เอาบุญศีลสงกรานต์นี่เขาไปเด้คนเฒ่าในบ้านนี่เขาก็ไป
โอ้ผู้ใดเพิ่นมีเงินมีคำแน่เนาะเพิ่นมีลูกมีหลานหา
โตหันคันมีบัดเอาให้ลูกบัดนี่โตเองหันอยู่ก็ยามัน
อืม
ให้ลูก ให้ลูกไปนำเขา
ยันว่า
ขี่รถโมเอง
พอได้ให้ลูกได้ไปนำเขา
ค่ารถกะ4-50 50พุ่นได้คันเขาเอาสวดไปเที่ยวค่ะ
อื
ไปแล้วเขาหันมีบุญมีศีลเขาไปลำเลือกลำเลืองคนเฒ่าในบ้านนี่เขาไปเขาบ่ไป
ม
บ่เคยไป
บ่เคยไปเนาะเดี๋ยวว่าแต่เป็นผู้สาวมานี่เคยไปอยู่บ่แม่ตู้นะ
ผู้สาวแต่ผู้สาวก็บ่สู้ไปนะ
อ๋อ
ลมพระบ่าวเนี่ยโว้ยบ่อึดตะกี้หันคอยหันมาได้ไปทางใด
ผู้ว่ามาหารถ
เพราะว่ามาหา
อืม
บัดสิเอาเนี่ยเอาห่างนะ <laughs> จักยางจักสิหมายเฮาผู้สาวสดๆ
อืม รู้จักกันเจอกันนี่ใช้กับพ่อตู้นะขอถามหน่อย
อ๋อตะกี้หันผู้บ่าวมาลม
อืม
เขาไปจกเขาไปแย่เขามาลินนำบ่ได้อึดแซวๆ บัดสิเอาอะไรหันผู้บ่าวสมหน่อยก็มีผู้บ่าวใหญ่ก็มีบ่ได้
หากบ่ได้
บ่ได้มันบ่แม่นใส่แนนมัน
อ๋อบ่แม่นสายนิ่งสายแน่มันได้กับพ่อตู้เสียเนาะ
เอา ได้เพิ่นได้เมียสองคนอันนี้สามทั้งข่อยนี่
อืม
สามได้เลยนี่ข่อยได้ลูกกับหลานสี่คน ข่อยหันผู้สาวเพิ่นหันพ่อห้าง
อืม ในลูกสี่คน
พ่อห้างก็แน่นมันละว่าเอาตัวใดมาก็ไปลมนะเฒ่านี้หัน ปริยา
อืม
เห็นในชายก็ยังคือเก่า
คุมื้อนี่เด้จ้ะ
คู่มือนี่ก็อยู่เลยทุกจังหวะเอาแล้วทุกอะไรหรอนะ
เคยก็ทุกข์คือกันแหล้วแม่ตู้เอ้ยอยู่ไสก็ทุกข์คือกัน
ทุก เขาก็อึดตะกี้หันเงินบ่มีเอกบ่จักทางไปหาเดี๋ยวนี้ค่อยไปก็เองหันพอได้ใช้
อืม อืมพอได้ใช้ได้เจ็ดพอได้ซื้อเนาะได้บ่หลายก็ได้
พอได้ซื้อ ตะกี้จักสิหาไปช้างบ่มีตลาดตะลีมีตลาดกับบ่มีคนไป บ่จักบัดซื้อบ่จักบัดขาย คันไปก็หาบเอาตะลอนโตนเตนเขียดกะ ทง2,000 หักไปได้ยังไปอยู่ได้พอได้ให้ลูกซื้อกิน
แม่น แม่นแม่นแม่น ถ้าเฮาบ่อยากออกจากบ้านเนี่ยเฮาก็บ่มีฮู้เนาะบ่ฮู้หยังเลยหั้นนะแม่นตัว
อืม เออก็ไปหาบตามบ้านคนหั่นแหละคันบ่ อันนั้นอะไรหรอหันบ่หานเขาผู้มีในหันเขาบ่หานนอกหาบหันใช้ธงแล้วก็หาบ
อืม
ธงเท่าไรไม่ใหญ่ธง2,000ตะกี้โอ้ยหาบเป็นพวงก็ได้ดอกละ10,000หักซื้อไปยังก็ได้10,000น่ะ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวนี้เชิญเด้อเป็นแสนก็ยังบ่ทั่วตลาด
เงิน
<laughs>
อย่าบอกว่าเป็นแสน เสียแสนยังบ่พอฮอบตลาดเนาะ
เงินเป็นแสนเนี่ยบ่เที่ยว คันเฮาขายได้แสนหนึ่งเนี่ยเที่ยวตลาดเนี่ยบ่ทั่วอี ไปสั่งก็มีแต่แนวละซาวมักไม้มักตอกก็ซาว
เพราะฉันก็อยากได้คือว่านั่นแหละมีแต่อยากได้
เออ ซาวมัด คันเขาคิดเขาก็เอาให้หักเขาลืมนะคอยคนในตลาดนะ คันซื้อสินโมกะ30เขาก็เอาให้หลาย ซื้อมาใหม่เขาก็แถมให้10,000แม่บ่มีลูกเอ้ยเขาก็ให้นะ
อืม อืมเขาอีตนเฮานี่แหละเนาะ
เออ ซื้อได้ลูกเอ้ย
ตนนั่นแหละ แม่ค้าคือกัน
<laughs>
เขาก็คิดเห็นแม่ค้าคือกันนั่นแหล้ว
เออซื้อได้ลูกเอ้ยแม่พอได้เคี้ยวมาเขาว่าโอ๊ยซื้อใช้ไม่เท่านี่ซะ